คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับโอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับในวิดีโอนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวละครนี้เลยครับผม Bakugo 5 ดาวนั่นเองในที่สุดมันก็มานะครับเป็นตัวละครเก่าแก่มากๆเลยทีเดียวนะฮะเอาเป็นว่าในวิดีโอนี้เรามาสุ่มกันก่อน ก็ เอาจริงๆนะผมมีอยู่ 2,000 กว่าเพชรผมไม่รู้ผมจะได้เลยอ๋อผมได้เลย สวยถ้าผมได้เลยก็ดีเพราะว่าตัวบางตัวคือผมไม่อยากจะสุ่มเยอะโอเครอบเดียวได้นะครับสำหรับตัว Bakugo นะครับตอนนี้ผมมีเพชรอยู่น้อยนิดมากๆมีอยู่ 2,000 กว่าเองผมก็เลยคาดหวังว่าจะได้เลยนะครับสรุปคือก็ได้เลยนะผมสำหรับตัวบอมบ้าหรือว่า Bakugo ร่างนี้นะอันนี้ผมรู้สึกจะเป็นร่างใน The Movie หรือเปล่าหรือว่าเป็นร่างปกติที่ใส่สูทเนี่ยแหละน่าจะใส่สูทนะก็เนี่ยนะผมทุกคนครับตรงตีนมีคำว่า Steve Empire ด้วยนะก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะนี่คือ Bakugo 5 ดาวนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะเก่งขนาดไหนนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยผมคิดว่ามันเป็นตัวตีแอร์สรุปคือมันเป็นตัวยืนพื้นนะครับก็ 6.5 วิโจมตี 1 ทีนะฮะแล้วก็ระยะ 30 damage อยู่ที่ 850 นะครับเป็นตัว 5 ดาวนะทุกคนเราไปดูกันสำหรับตัว Bakugo ของเรานั่นเอง เป็นไงบ้างวะ Bakugo เรานั้นไม่ได้เจอหน้านายมานานมากแล้วนะคือตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่อยู่ในเรื่องของมาฮีโร่ใช่ไหมทุกคนแล้วคือตัวเนี้ยผมจำได้นะครับว่าตอนที่ผมเล่นครั้งแรกอ่ะมันมีนะมันมีมานะครับแต่ว่าก็ไม่เคยจับมันเล่นเลยนะครับณปัจจุบันตอนนี้มันอัพ5ดาวมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า5ดาวของมันเนี่ยจะเก่งขนาดไหนนะครับผมหวังว่ามันจะเผาแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเผามันเป็นระเบิดนะครับทุกคนมันเป็นแบบ explosion นะครับแบบตุ้มต้ามอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าตัวละครนั้นมันจะโหดไหม นะฮะ5ดาวหลายๆตัวโหดนะครับในอัปเดตนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวนี้จะโหดหรือเปล่านะฮะแต่ก่อนอื่นเลยแน่นอนครับขออนุญาตไปฟาร์มเงินแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมาครับ โอเคครับผมทุกคนครับผมฟาร์มเงินเรียบร้อยแล้วมาลุยกันเลยดีกว่าสำหรับตัว Bakugo อ่ะเป็นไงบ้างคุณ โอ้โห โอเคครับเหงื่อเดี๋ยวขอดูแอนิเมชันก่อน แอนิเมชันก็ ไปทางดีครับเดี๋ยวนี้มันต้องรีวิวขนาดนี้เลยเหรอครับ <laughs> ไม่รู้ฮะก็รีวิวไปก่อน ก็เหมือน พลังขึ้นเต่าเลยอะแต่ว่า เป็นปืนนะ ก็ที่เห็นมันเป็น แบบนี้นะครับนี่ที่ระยะมันสั้นแบบนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นแบบปืนไงให้มันแบบ make sense กับท่วงท่าที่เขาโจมตีด้วย damage ก็ประมาณนี้ครับไม่ติดเผานะฮะก็ base อยู่ที่850นะครับผมระยะอยู่ที่36.5 วิโจมตี1ทีนะครับเราจะมาอัปเกรดเลยแล้วกันนะครับผมใช้เงิน600นะครับอัปเกรดขั้นที่1นะครับระยะเพิ่ม10 damage เพิ่ม800ฮะ อัพทั้งหมดประมาณ8ขั้นนะครับทุกคนถ้าตีกลมๆประมาณ8ขั้นถ้าไม่กลมก็คือน่าจะประมาณ6หรือประมาณไม่ใช่6 7ขั้นนะฮะโอเค อัพเลยครับ เดี๋ยวจะรีบอัพเป็นท่าอื่นนะครับเพราะท่านี้มันรู้สึกแบบไม่ค่อยเท่ เอาละอัพขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะครับใช้เงิน 1,200 ระยะเพิ่ม10นะครับผม damage เพิ่ม 1,000 นะฮะ อ่ะก็เปลี่ยนท่าแล้วเป็นไงบ้าง เอาดิ โอ้เป็นท่าระเบิดไปนะฮะ มีอะไรมีอะไรอีกไหม ไม่น่าเผานะครับหรือเผาวะไม่น่าเผาเนาะ ไม่น่าเผาทุกคน ก็ประมาณนี้คือท่าระเบิดนะฮะ นี่คือไหวเนาะผมว่ามันคงไม่หลุดนะผมหวังว่า <laughs> มีความหวังในใจว่ามันจะไม่หลุดเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตวางก่อนเพราะว่า ผมกลัวมันหลุดนะฮะถ้ามันหลุดแล้วมันจะลำบากครับต้องไปนั่งอัดใหม่อีกรอบไม่เอาไม่เอาโอเคอัพขึ้นขั้น3นะครับใช้เงิน 1,000 ระยะเพิ่ม เนี่ยครับผมไม่ชอบเลยครับ 4.21 นะครับ damage เพิ่มตีกลมคือ 2,000 นะครับถ้าไม่กลมคือ 1,950 นะฮะ นี่ โอ้โหก็ยังไม่เป็นท่านะครับแต่ระยะเพิ่ม damage 4,000 นะครับ นะฮะ 4,000 ถือว่าโอเคเลยนะระยะถือว่าโอเคเลยนะครับคือมันวางเดี๋ยวผมเอาวางให้ดูอีกใหม่รอบนะวางอันนี้ใช่ไหมพออัพขึ้น2ขั้นนะครับคือระยะแม่งโคตรกว้างครับ50ครับ เนี่ยทุกคน50ครับระยะก็ถือว่าโอเคนะเป็นโคนที่ดีมาก โอเคเราอัพตรงนี้แล้วกันขึ้นนะครับขึ้นขั้นที่4นะครับผมใช้เงิน 1,150 ระยะเพิ่ม4 damage เพิ่ม 1,950 ตอนนี้ วงมันจะเริ่มเป็น60แล้วนะ ก็อัพอีกขั้นนะครับ ใช้เงิน 1,150 ระยะเพิ่ม5 damage เพิ่ม 2,025 โอเคตอนนี้ระยะเพิ่มก็คือเป็น63นะครับผมไม่ตีแอร์นะครับตอนนี้ไม่ตีแอร์ผมคิดว่าไม่น่าตีแอร์แหละเพราะว่า5ดาวน้อยน้อยตัวที่จะตีแอร์นะครับ แต่ก็คือต้องเป็นตัวที่ตีนานด้วยถึงจะตีแอร์นะเท่าที่ผมสังเกตนะครับทุกคน อันนี้ฮะ โอเคอัพเลยขึ้นตอนนี้มัน5ขั้นนะประมาณ8ขั้นจริงๆครับอัพขึ้นขั้น6นะครับผมใช้เงิน 1,250 ระยะเพิ่ม 4.5 damage เพิ่ม 1,900 โอเคก็ มี3แอนิเมชันนะเท่าที่ดูนะครับ อันแรกก็คือแบบนี้ นี่อันแรกก็คือตีแบบ เดี๋ยวให้ดูตีแบบนี้ แบบปล่อยเป้วโง่ๆไปเลเซอร์อันที่2คือระเบิดนะครับ อันนี้ระเบิด ต่อไปอันที่3นะครับเราจะอัพขึ้น ขั้น7นะครับผมใช้เงิน 1,800 ระยะเพิ่ม0 damage เพิ่ม 3,355 โอเคเปลี่ยนท่านะครับเป็น Circle นะครับ Circle LE เดี๋ยว เอาใหม่ดิ มึงทำให้กูดูใหม่อีกรอบดิ What the fuck คือแอนิเมชันออกไปทางแย่นะครับคือขึ้นไปข้างบนแล้วหมุนตัวแบบโง่ๆครับ แล้วก็ชนตุ้มแล้วคือดู particle เลยครับเป็นเหมือนระเบิดแบบ เดะเลยเป็นเหมือนทุเรียนนะครับไม่มีเอฟเฟกต์หาอะไรเลย นะครับก็ ประมาณนี้สำหรับตัวนี้อัพขั้นสุดท้ายนะครับขั้นที่8นะใช้เงิน 1,500 ระยะเพิ่ม 5.25 ระยะเพิ่มนั่นแหละครับผม damage เพิ่ม 3,225 นะครับ ตอนนี้ Bakugo นะครับ damage อยู่ที่ 1,755 นะครับผมระยะคือดีมากบอกเลยว่าดีมากคือ72เอาตีมกลมคือ73นะฮะก็ 6.5 วิตี1ทีนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับตอนนี้คือมันเป็นเวล1ใช่ไหมถ้ามันเป็น เลเวลสูงๆหน่อยผมคิดว่า ถ้าเป็นเลเวล120นะมันจะอยู่ประมาณ damage อยู่ที่ประมาณ 32,000 นะครับต่อ 6.5 วินะครับ ก็ประมาณนี้ก็อัพก็ใช้เงิน 11,000 นะตัวนี้ 11,000นี่ หน่อยสิ Bakugo ถามว่าตัวนี้ดีไหมเหมาะกับผู้เล่นใหม่ไหมผมคิดว่าพอใช้ได้ถ้าชอบนะถ้าชอบMy Hero ด้วยนะครับผมคิดว่าตัวนี้ก็เอาไปเล่นได้เหมือนกันนะครับ ไม่ตีแอร์นะครับอันนี้ผมลองดูแล้ว ผมขออนุญาตขายนะฮะ ก็ประมาณนี้สำหรับตัว Bakugo เดี๋ยวผมอัพให้ตันก่อน อัพไป เนี่ยแหละครับ Bakugo ระยะดีมากครับ damage ก็ดีนะ damage ก็ดีนะฮะ มันเหมือนกับ กระดาษนะครับเหมือนกระดาษที่ วงน้อยกว่าแต่คือถ้าอัพ80เนี่ยคือแม่งโหดมันโหดแน่ๆคือ damage มันอย่างน้อยคือต่ำๆคือ 20,000 ขึ้นแน่นอน นะฮะ ถือว่าโอเคเงินก็ใช้แค่10,000เดียวนะครับถามว่าแนะนำไหมก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าชอบ My Hero ก็แนะนำ นะครับแต่ว่าถ้าไปเน้นคุ้มค่านะครับก็ตัวอื่นน่าจะดีกว่าแต่ก็ไม่ใช่ว่าตัวนี้ไม่ดีนะก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คิดว่า ถ้าจะสุ่มก็ได้ครับได้จะสุ่มได้นะ อันนี้ผมก็ น่าเอาไว้ใช้แหละเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ทำมันเป็น150อะไรเงี้ยก็จะมีโอกาสได้ใช้ก็จะลองใช้ดูแต่คิดว่ากว่าจะได้ใช้ตัว Bakugo ตัวเนี้ยมันอัปเดตไปเยอะแล้วก็คงจะมีตัวที่มันดีกว่านี้เอามาใช้แน่นอนนะครับถ้า buff นะครับ damage อยู่ที่ประมาณ 51,165 นะครับผมนี่แล้วผมคือ Bakugo ที่ทุกคนเห็นนะครับเป็น Bakugo 5 ดาวสามารถอีโวจาก4ดาวขึ้นได้นะครับทุกคนในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมถ้าคุณคิดเห็นอย่างไรกับวิดีโอนี้ก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมคนละหนึ่งทีกด subscribe กันด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยในวิดีโอถัดไปจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามรับชมนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย